สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสาวแป้งกรรณิกา Channel เนาะค่ะ มื้อนี้กะพาเขาโคเขาป้าคือเก่าแหละพี่น้องหาเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะ ตามไปลุ้นนำกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะค่ะ
มา
ลุยลุย
ตามบ่าวมาตามบ่าวมา
<laughs>
ดอกแรกมาแล้วค่ะพี่น้อง
อ่ามันมัน
มันหมานเห็ดปวก
พวก
อืม ขาขาด
ฝนตกใส่เนาะ
อีกดอกหนึงค่ะ
มันมีคนเขา
ฝนตกยังเปียก ดอกเห็ดยังเปียกอยู่ เห็ดปวกอีกค่ะ เอ้ย มันหมาน โอ้ย ขาบ่ยางยาวเลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่เก็บเห็ดปวกรัวๆเลยค่ะพี่น้อง มันหมานเด้อ เต็มกระตาเด้อ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สาวแป้งกรรณิกา Channel เด้อค่ะ ให้มีกำลังและแรงใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับ อันผู้ที่เขามาก่อนเลยเขาแปลงดอกงามๆนี่ค่ะ แข็งดีไหมคะ สวยดีอยู่ ให้เขาแปลงค่ะพี่น้อง อ้าดอกหนึ่งกระลม นี่ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดเขาไข่เขียวค่ะพี่น้อง มันมัน จูงงามๆเลยค่ะ เห็ดปวกค่ะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องตัวนี้ อือ ค่ะค่ะ นี่ เอาแต่เห็ดข้าวแป้งค่ะพี่น้องบัดนี้ เห็นอยู่ห่างห่างๆ เห็ดผึ้งตดค่ะ ดอกงาม เห็ดขาวอีกดอกนึงค่ะ เห็ดขาวค่ะ พอเทเขาแป้งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เละละ พอเห็ดขาวก็เก็บเห็ดขาวนี่แหละค่ะ พอตั้งแต่เห็ดข้าวเปียก สามดอกค่ะ
ยังมาบอกรุ่นพ่วงพอเห็ดปวกอีกค่ะ อ๋อ ขาดจ่อย เห็ดปวกสองดอกค่ะ ดอกนึงก็สิหลายๆดอก เห็ดขาวอีกแล้วค่ะ ส่วนมากสิเป็นเห็ดขาวค่ะก็เห็ดปวกเห็ดปวกก็เห็นห่างๆ ก็สิโรยลามาเลยล่ะพี่น้องขาก็ขาด ลมโอ้ยดอกนั้นเอาบ่ได้ดอกมันเละ ดอกนึงค่ะ เห็ดเขาไข่เขียวค่ะพี่น้องโอ้ยกำลังงามๆพ่วงพออีกดอกที่สอง ของมื้อนี้ มันกำลังออกบ่ค่ะ เห็ดขาวเห็ดเขาแปลงดอกงามๆค่ะ เห็ดมันเปียกค่ะมื้อนี้มันเก็บบ่ค่อยม่วนปานใดนี่เห็ดปวกดอกใหญ่ๆค่ะ นี่ก็เห็ดข้าวแป้งอีกแล้วค่ะ เห็ดขาวดอกงามๆค่ะพี่น้อง ข้างหน้ามีอีกดอกนึงค่ะ พอดอกใหญ่ๆจังสีก็เป็นตะเก็บอยู่เลยค่ะ อันสำคัญมันดอกหน่อยไหม เห็ดตดค่ะพี่น้อง บ่เห็นโดนเติบละพวกมาเห็นอีก เห็ดผึ้งตดนะคะนี่ เห็ดผึ้งตดอีกแล้วค่ะพี่น้อง กินแล้วตดแตกตดแตน แต่มันหวานมันเสียบเลยค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ น่าจะออกเป็นหมู เห็นหมองละดอกสองดอก เห็ดผึ้งตดค่ะพี่น้อง สองดอก กำลังขึ้นใหม่ค่ะกำลังงามๆ เห็ดเขาแป้ง ดอกงามๆเลย เห็ดเขาไข่ดอกตูมค่ะโอ้ยเพิ่งเห็นอีกพี่น้อง กำลังขึ้นไหมคะ
แป้งก็แป้ง
พอแต่เห็ดขาวให้แต่มันมีเห็ดขาวให้เก็บนั่นนะ พอได้ย่างปลาหลาบก็ดีแล้ว
อืม
เฮ็ดหยังเฮ็ดโพนเฮาเก็บมา
โอ้ย
โอ้ยดอกงามอยู่หากมันบ่พอหลายเนาะ
ขากะสีบวมๆเนี่ย
<laughs> ถือน้ำเนาะ
บุบบุบ
เฮ็ดข้าวแป้งดอกใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้อง มีดอกหน่อยเนาะ ค่ะพองามๆบางสีมันก็คืออยู่ค่ะ อันเปียกฝนแน่ก็จักสิหอดเหือนจักบ่ นางตอนหมอเฮ็ดหยังว่าแต่ขี้ เฮ็ดหยัง
บ่ได้ขี้นางเผาเห็ด
เฮ้ยเฮ็ดหยัง โอ้เฮ็ดไข่ดอกบ่ยางงาม ไปเบิ่ง เขาไปเบิ่งไกลๆนี่ค่ะเฮ็ดไข่ดอกงามๆพี่น้อง อ้าวเก็บบาสุวิทเก็บ เพื่อสิพอได้เฮ็ดไข่เด้อค่ะ
แกนตัวนี้ขาแกน แกนดีอยู่
เห็ดขาวอีกดอกนึงค่ะ พ่อได้เก็บอยู่ค่ะพ่อได้อันเก็บได้เล่มเลื่อยอยู่ หากแต่เสียแต่ว่าฝนมันเปียกนี่แหละค่ะ สักก็จะเก็บมวนกว่านี้อยู่แม่งยังดูดหยังไปอีก ดูดไปหาหยัง
รุดมาเมืองนี่มันหายไปใส่เครื่องหนึ่ง
โอ้ย
หาบ่เจอ
ปวกตาพี่น้อง
เออ
ขาบ่แม่นมันมุนเมื่อละติ
จัก เดี๋ยวมาก่อนรู้สิเหลือแต่ใบละคือ
โอ้ย
เหลือแต่ห่มมันโอ้ย
ดีนะยังเหลือให้อยู่ มันเสียน้ำฝนนี่แหละมา
นี่ดีอยู่
อืม เขาไข่ดอกง่ายๆงามๆเลยค่ะ นี่ พี่น้อง เห็นแต่อีบอีบอีบอยู่จักอีบหยังอุ้ย
ไงครับพี่น้อง
อุ้ยขากะใหญ่ เดี๋ยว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  ขอซูมไกลๆก่อน เอ้ยพี่น้อง ใหญ่ๆงามๆเลยเอาบาวสุวิทเก็บมา นี่
นี่น้ำบอกก่อน
<laughs> เก็บเห็ดหีดน้ำโอ้ย
มาบ่พอนี่พี่น้อง
ยีบขึ้นแต่ละบาทไปตั้งหนาตกใจ
คุณนี่ต้องคุณมาก
ไอ้
เดี๋ยวเขาไปหาเห็ดเด้ หากเลี้ยวเห็นแต่เจอใกล้ๆมันสิแม่นเห็ดบ่
อุ้ย
ของปลอม
ทั้งอันน้องแป้งเห็นแล้วเด้อค่ะแต่เดี๋ยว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 ไปตามบ่าวสุวิทก่อน เอ้ยดอกใหญ่เห็นมาแต่ไกล ไหบ่าวสุวิทอุ้ยเห็ดปวกขาวใหญ่ นี่พี่น้อง สวยสวยงามงามอีกแล้ว เอางัดเธอ อุ้ยขาแม่ เฮ้ย
ปาด อืม
นี่ ในที่สุดก็เจอสิ่งที่ตามหา อืม งามๆเลยค่ะ พี่น้องให้ขาวสามดอกเรียงกันเลยค่ะ ถ้าฝนบ่ตกนี่โอ้ย perfect อย่างแห้งเลยแหละค่ะนี่ เสียแต่ฝนมันตก แต่สำนี้ก็ถือว่างามแล้วค่ะ เห็ดปวกค่ะพี่น้อง เอ้ย
หม้องนี้สี่
หม้องนี้มีอยู่สี่ดอกโอ้ยงามงาม ถือว่าผ่านอยู่ค่ะ ดอกนี้มันหล่ม แต่เอาได้อยู่ค่ะ
งามอยู่
เห็ดปวกเห็ดปวก
หม้องนี้สี่
<laughs> เห็ดละโงกขี้เถ้าค่ะพี่น้องขี้เถ้าขาวโอ้ย เจสีนี่กำลังหวานเลยค่ะ เห็ดเขาไข่ค่ะโอ้ยดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง เอาค่ะ เห็ดขาวค่ะ ดอกงามๆ ดอกนี้งามๆเลยค่ะ นั่นล่ะ เห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง ไข่เขียวดอกนี้งามๆเลยค่ะ บาวสุวิทเกือบเหยียบ พี่น้องให้เขาไข่ขาว อยู่ข้างทางเลยนี่ ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดปวกดอกงามค่ะพี่น้อง งัดเบิ้งบาวสุวิท
อืม เฮ้ย สวยจัด
ปวกค่ะพี่น้องดอกงามๆงัดงัดงัด นี่ อีกดอกนึงค่ะ เอองาม
นี่อยู่เด้อ
สองดอกพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวกล้วนเลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ขามันขาดขาดว่ะ
ถ้ามันจิ๋ว
แต่ดอกมันงามเลย
นี่เดี๋ยว
อีกดอกนึง กำลังจู
งามจูมงามใช่ไหม
เอ้ย อีพี่น้อง อุ้ยหยังอุ้ยเห็ดเขาไข่ค่ะ ดอกงามๆเลยพี่น้อง บาสุวิทพอเฮ็ด ดุอยู่ค่ะมื้อนี้ พอแต่ดอกงามๆนี่ไง เอ้ย นี่ หูซึกว่าสิพออัน ไอ้ต้นไก่ก้อนบ่หรือว่าขอรอบุ มันมาสองคน ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟไหมคะช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง มาพอกัน เพิ่นกัดว่าเพิ่นหมานอยู่ค่ะ เห็ดขาวค่ะพี่น้องเห็ดขาวแป้ง อุ้ยหมองนี้ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ดอกงาม
อู้
หมูนี้มีจักดอกคุณ เป็นสิบบ่
ประมาณสิบ สิบดอกหมูนี่ สิบเอ็ดอู้ดอก
นี่ดอก
สิบสอง
หืม <laughs>
มักย่องครับมักย่องเม็ดมักย่อง นี่อีกดอกหนึง
โอ้ยดอกงามๆเลย ยี่สิบดอกพุ่นนะหมูนี่
เออพี่
ปาด
ปาดหมูใหญ่เลยครับมองนี้นี่
เต็มตาบ่
เต็ม
<laughs> มันมาละค่ะ แต่สิทายเป็นบางดอกเนาะค่ะบางดอกอาจสิบ่ได้ทายเพราะว่า มันหลายดอกเนาะค่ะ เอาแต่ดอกงามๆมันให้พี่น้องเบิ่ง นี่ มีดอกตูมค่ะ
พี่ พี่ อยู่คนเดียวเลยนะจ้า
เก็บคนเดียวนะคะ บ่าวสุวิทย์ก็ไม่เก็บ บ่าวสุวิทย์ถ้าเก็บแต่เห็ดโพนกับเห็ดปวก
เช้า
เห็ดขาวให้แต่กานิกาเก็บโอ้ย
เราชีวิตบ่เก็บ เหงา
จะดอกง่ายๆมองนี้เนี่ย คาดว่าน่าจะเต็มตานะจ๊ะ <laughs> ต้นกับก้อนเพื่อกลับแล้วค่ะ เพื่อกะมานอยู่พุ่นนะ ช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟเนาะค่ะมาพอกันมื้อนี้ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ นี่ สาวเจยบ่อยากเก็บบ่เห็ดขาวนี่ มาเด้อสาวเจยมึงสิเก็บแต่เห็ดปวกกับเห็ดขาวไข่บ่ <laughs>
เด้อนี่หก
เห็ดขาวพี่น้องเออเห็ดขาว
หก หนึ่ง
เห็ดขาวรัวๆเลยค่ะ
ห้าหกนี่มองมีหกดอก
บ้านแน่เขาเอิ้นเห็ดขาวดินเนาะค่ะแต่ว่าบ้านน้องแปงนี่เอิ้นเห็ดขาวแปง
คือคือเลยค่ะ
คือซื้อเลยค่ะ หรือ
หือ
<laughs> เต็มกระตาล่ะค่ะ เวิ้งใหญ่แห้งยังบ่ทันเหมิดอยู่เด้อค่ะนี่อุ้ยหมูใหญ่แห้ง นี่พี่น้องหมานหมานอีกแล้วค่ะวันนี้ อู้บ่าวสุวิทย์ หอบล่ะ <laughs> หอบเฮ็ดแล้ว
อู้
นี่ เต็มบ่บัดนี้ เกือบเต็ม
เกือบแล้วครับ
<laughs> ลักษณะนี้แสดงว่าพอเฮ็ดอีกแล้ว
โอ้ยแล้ว พอแต่ของดีแหละครับพี่น้อง
แต่
นี่ นี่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 
โอ
ฮึบเฮ้้ย
ย
ฮึบ
เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดไข่ขาวตัวนี้
เฮ้ย เออ งาม
เอาปลาสุวิทเก็บ
เฮ้ย
เบิ่งขา
มือขาครับนี่นี่
เอาเสียมนั่นงัด
บอลคุยลงไป
เฮ้ยหัก
นี่ โอ้ย
นี่อุ้ยงาม อีเพชรเขาไข่ดอกนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามงามอีกแล้วค่ะ นี่ สุดยอดเลย เห็ดปวกค่ะพี่น้อง ดอกนี้สวย ดอกนี้ละอ้อบอซาลา
เออ เนี่ย โอ้ขาดขา
เห็ดจะได้ยังขามันขาดอู้
โอ้
คันได้เห็นนางนี่แม่นโหลดละ
ตาเห็ดปวกเด้อนี่ เห็ดอื่นบ่เอา
อืม บ่ให้เก็บซ้ำนะ งามเนาะ ถ้าบ่เบี้ยถ้าบ่แวง
มันเน่าดอกนึงพุ่น
นั่งเผาเห็ดอยู่ล่ะ
อืม เห็ดละโงก
บ่ได้นั่งขี่แล้วเนาะ
บ่ เห็ดละโงกโอ้แต่ของดีตัว
อืม
ฮะ เนี่ย
เอ้ยเห็ดขาขาดอีกแล้วโอ้ยบอกว่าให้เขาเก็บเองเขาเก็บเองโอ้
โอ้ เออ
อืม
คือเก่าแหละได้คือเก่า
พี่น้องเห็ดเขาไข่เขียว หรือเห็ดโพนเขียว้นะจ๊ะ
โอ ย
นี่เขาก็พอดอกงามคือกันแหละ นี่อุ้ยงามค่ะพี่น้อง สมบูรณ์แบบเลยดอก วีนงัดงัด ขาขาดโอ้ยจับเอากระเหลียว
ครับ
เห็ดขาวดอกงามๆค่ะ เฮ้ยพี่น้องตื่นเต้นอีกแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอีกแล้ว ว้าวเห็ดปวกแดง เออ ดอกเป็นไงเลยมางัดให้มางัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนบ่
มันมีดอกหนึ่ง แต่มันดอกไงอ่ะ
โอ้ย
เห็นโบนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวยันเหยียบทั้งทีคือกัน
พาสุวิทงัด
โอ้ยหักไหม
ยาวแห้งเลยนี่
อืม
มึงมึงพอพอก่อน
เดี๋ยวนะ หักไหมหักไหม
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง งามคักนี่
เอ อ
งามเลย ดอกยางงามเลยค่ะนี่ นี่ข้าวแป้งค่ะอันนี้ ดอกงามๆเลยค่ะ พอแต่เฮ็ดข้าวแป้งค่ะ อืมเดี๋ยว ดอกตุ้มค่ะ โอ้ยพี่น้องยะ เห็ดไข่ขาวดอกนี้งามแห้งค่ะ เบิ่งปื๊ด สุดยอดเลยค่ะ เปิดพี่น้อง ดอกไก่สิเมื่อบาน โอ้ยดอกบักใหญ่เลยค่ะมันเป็นตาใดบ่นี่เธอ
เดี๋ยวใบขาอู้แข็งอยู่ขาแข็ง
ขาแข็งอยู่นะ
อืม
ปื
เฮ้ย
๊ดปนหอมๆเลยค่ะ
ยังดีอยู่ ดีอยู่ นี
นี่
่ เอา
ใหญ่แห้ง ไข่ขาวดอกใหญ่ๆอีกแล้วพี่น้องโอ้ยเสียดายหายไปครึ่งนึง <laughs> ขาบิน <laughs> แข็งดีอยู่งามอยู่ค่ะแต่มัน
กิน
มันกินไปเบิดครึ่งหนึ่งแล้ว เห็ดปวกแดงค่ะพี่น้อง สองดอก นี่ ดอกกับบ่ค่อยอันปานใดหรอกค่ะมันบานล่ะ
บ้านฝนตกใส่น้ำเนี่ย
ฝนตกใส่ ขาวค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้ง หรือว่าเห็ดขาวดินเด้อค่ะนี่ พอเป็นงูอีกแล้วค่ะสามสี่ห้าดอกนี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ แต่สิทายเอาแต่เฉพาะบางส่วนเนาะค่ะเพราะว่ามันหลายค่ะ ว้าดพี่น้องตุ้มเห็ดไข่ตุ้มนี่ไหม เห็ดโพนขาวเห็ดไข่ขาวค่ะ เอ้ยตุ้มบางใหญ่เลย ว่าสิกลับงาน ฝนห้ำ กำลังอวยออกกันมาเห็นอีกอุ้ย งามแม่งพี่น้อง นี่ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องแป้งเนาะค่ะทางสองกนิกาชาแนลค่ะ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละค่ะเฮ็ดเฮา ขอบคุณค่ะ
เต็มตาคือเก่า
เต็มตาคือเก่าค่ะ นี่ค่ะเฮ็ดของเฮาในมื้อนี้ มาหอนเฮือนล่ะค่ะฝนไหล ดีเฮ็ดบ่มุนเหมิด มันๆค่ะมื้อนี้ มันๆเต็มกระด้งเลยค่ะได้เฮ็ดร่วมเนาะค่ะเทิงเฮ็ดปวกเฮ็ดข้าวไข่เฮ็ดข้าวแป้ง ได้หลายอยู่ค่ะ เต็มกระตาเลยมื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ